โอ้ยสุดท้ายกูก็ได้หยุดอยู่บ้านสักทีนึงงานเยอะเหลือเกินทำงานทุกวัน
อืม
โอ้ยจะเป็นลมฤดูหาผัวเนี่ย
ในที่สุดเราสองคนจะได้จูจีกันแล้วนะจ๊ะ
อีดอกใครโทรมาเนี่ย
ดูเวลาบ้างไหมเนี่ยฮะโทรมาทำไมตอนนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอะไรนะคะพี่มีลองแต่งหน้าเจ้าสาวไหมอ๋อมีค่ะลองได้ค่ะ 15,000 ค่ะเท่าราคาจริงค่ะฮะไม่ใช่ฟรีเหรอ ฟรีที่ไหนคะโลกไม่มีค่ะของฟรีไม่มีในโลกแต่งงานมะรืนนี้น้องคะคิดว่าพี่ว่างนักเหรอมึงใจเย็นไปหรือเปล่ามึงหาช่างอ๋อเปล่าพอดี cancel เหรออ่ะ พี่ไม่ว่างอะค่ะน้อง บอกไม่ว่างแล้วกูจะลดได้ไงแล้วแต่งหน้าแม่ลดได้ไหมไม่ลดค่ะ3 คนกูก็ไม่ลดค่ะกูเหนื่อยค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เซ็งเศร้าดูซิวันหยุดของเรายังมีคนมากวนอีก
ไม่ได้มากวนหรอกก็ตังมาให้นะ
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าก่อนถ่ายคลิปอยากกินปลาทอดขมิ้น
ว่า ไอสัตว์วันเหลืองอ่อยเลยเหลืองมา2 วันแล้ว มึงจะใจเย็นไปถึงไหนทั้งเจ้าสาวทั้งแม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวก็ไว้ใจ MadamPam กันอย่างยิ่งเอะอะไรก็ต้อง MadamPam แต่ไม่มีคิวแล้วค่ะคิวเต็มนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใจเย็นๆเนี่ยส่งข้อความมาถามก่อนเนี่ยอาจจะมีคิวให้ถ้าหาช่างแต่งหน้าไม่ได้อ่ะก็แต่งหน้าเองแบบง่ายๆไปเลยนะคะแต่งหน้าเป็นเจ้าสาวไปเลยสิคะ ฤดูหาผัว เราก็จะมาแต่งหน้ากันเจ้าสาวด้วยตัวเองแบบง่ายๆย้ำว่าง่ายๆนะคะแล้วก็อะไรที่ควรทำและไม่ควรทำก่อนอื่นนะคะหาเสื้อที่เป็นกระดุมหรือว่าเป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาถอดชุดเนี่ยมันจะได้ง่ายนะคะแล้วผมเผิมหน้าเนอจะได้ไม่พังนะคะบางทีเนี่ยอีดอกใส่เสื้อยืดมาให้กูแต่งหน้าเสร็จแล้วให้ถอดออกทุบนะคะถึงเราจะแต่งเองถ้าเกิดว่าใครนะมีปัญหาหนังตาเหี่ยวหนังตาย่อนติดไปเลยค่ะ1แพ็ค300 บาทอ่ะขายของอีกแล้วนะคะแล้วใครที่มีปัญหาบอกว่าหน้ามันมากค่ะแม่หน้าเป็นสังขยาเลยค่ะเนื่องจากอะไรคะอีสัตว์เพื่อนมาเต็มบ้านเลยค่ะแล้วก็นั่งคุยทั้งคืนค่ะไม่หลับไม่นอนนะคะตอนเช้าจะมีผัวอีกโอ้ยเอาเข้าไปนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยทั้งแก้หน้ามันทั้งเรื่องน้ำตาไหลขาวสว่างใส bright ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่งยังไงให้ bright นะน้องนะเพราะบางทีนี่เจ้าสาวหน้าดำเป็นเหมือนกับโดนของขึ้นมาเลยถามว่าลงรองพื้นผิดเบอร์เหรอเออถูกแล้ว <laughs> เรามีสูตรเด็ดมาบอกเลยก็คือว่านี่ค่ะนี่เลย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 แป้งขาวมณีค่ะขาวยันกีและก็ขาวกว่านี้ก็คงเป็นกี MadamPam <laughs> ขาวอมเทา <laughs> ตอนนี้นะคะเขามีแบบใหม่ออกมาแล้วซึ่งเป็น translucent นะคะซึ่งเป็นสำหรับการแต่งหน้าโดยเฉพาะเลยซึ่งปกติเราจะใช้กันแบบอย่างนี้แต่ตัวนี้ตอนนี้มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วค่ะแบบขนาดพกพาด้วยนะคะอันนี้ได้ไปจากวัตสันการแต่งหน้าเนี่ยไม่จำเป็นนะคะจะต้องทากันแดดนะคะถ้าเกิดว่ามึงจัดที่สนามศุภชลาศัย กลางแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยมึงค่อยทากันแดดนะคะอันนี้ทาแต่ซีรั่มบำรุงผิวพอนะคะชนีที่หน้าเนี่ยอดนอนเนี่ยก็จะหมองก็จะคล้ำแล้วก็จะดำยิ่งกว่าขาหนีบบอกไว้เลยค่ะชนีทั้งหลายคะพักได้พักหรือเพื่อนเจ้าสาวทั้งหลายก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันในการแต่งหน้าในตอนเช้านะคะบางทีในตาโบดำมาเลยค่ะขาหนีบกับตาสีเดียวกันเลย <laughs> พักก่อนลูกอ่ะทาแต่ครีมบำรุงพอนะคะบำรุงให้หน้าไม่เหี่ยวไม่ย่อนนะคะเพราะว่าอะไรคะหน้าหมองยิ่งทาแป้งหน้าขาวยิ่งหมองนะลูกนะจำไว้เราจะมาใช้รองพื้นนะคะที่เป็นสีผิวของ MadamPam หมดค่ะ หมดแล้วแน่ๆค่ะควักเอาอย่างนี้ก็ได้วะอ่ะ ทาไปอย่างนี้ให้คุณใช้รองพื้นที่เป็น undertone ที่เป็นสีเหลืองนอกจากว่าเจ้าสาวที่เป็นคนขาวมากๆอะไรเงี้ยก็ยังต้องใช้สีเหลืองเช่นเดียวกันปกปิดรอยด่างดำรอยหมองคล้ำแล้วก็ปรับสีผิวให้สว่างสว่างใสปรับสม่ำเสมอนะคะ MadamPam คะแค่ cushion ได้ไหมคะได้ค่ะเรื่องของมึงค่ะมึงอยากได้แค่แบบว่าเหมือนคนที่มางานเฉยๆแต่งหน้ามางานไม่ได้แต่งหน้าไปไหนนะคะไม่ได้แต่งหน้าแบบว่ามีผัวของตัวเองนะคะฤดูวางไข่งานนี้มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราใช้พับอาจารย์ฟุกนะคะกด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 ไปให้ทั่วใบหน้าค่ะ1ชิ้น300เอ้ย1ชิ้น150 บาทมีทั้งรูปไข่แล้วก็วงกลมนะคะไปตามหากันดูนะคะไปตามหากันดูที่ไหนคะแฟนเพจ MadamPam ค่ะไปสั่งซื้อกันได้นะคะกดกดกดไปนะคะกดไปก่อนนะคะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะเจ้าสาวบอกว่าขอรองพื้นเบาๆได้ไหมคะคือเรื่องของเรื่องคือจะต่อราคานะคะกูจะบอกเลยค่ะรองพื้นเบาเนี่ยได้แต่ราคาก็เท่าเดิมนะคะมึงไปต่อค่าน้ำมันกับนายกนะคะ <laughs> นะคะหนูแต่งอ่อนๆนะคะพี่ลดได้ไหมคะจะลองแต่งหน้าก่อนได้ไหมคะ พักนะคะ <laughs> คนที่อดนอนหน้าก็จะเทาค่ะแล้วรองพื้นก็จะไม่เกาะกับหน้าและการที่ทาบำรุงผิวเยอะๆชิบหายค่ะหน้านี่เป็นคราบเป็นสังขยายับเยินเลยนะคะอะไรพักได้พักก่อนลงเป็นสีผิวเดิมไปก่อนอย่างนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอยากให้สว่างกว่านี้ค่อยลงเป็นไฮไลท์นะคะถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมาลงฝุ่นทีหลังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแบบ translucent นะคะซึ่งปกปิดได้บางเบาหน้าไม่เป็นสิวแล้วก็ที่สำคัญพกพาได้ระหว่างวันนะคะทาไปอย่างนี้เนี่ยหน้าสีผิวไม่ drop ระหว่างวันด้วยแล้วทาแล้วดูเป็นผิวนะคะดูเป็น skincare นะคะก่อนอื่นเรามาทาไฮไลท์กันก่อนไฮไลท์เราเลือกเนื้อครีมสีสว่างอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ซื้อที่ตลาดนัดเนี่ยแหละอันนึงไม่กี่ตังค์หรอกทุกวันนี้กูก็ใช้อย่างนี้นะคะหน้าเนี่ยเด่นมาก สวยมากปัดไปนะคะไฮไลท์นะคะดูเหมือนจะเยอะใช่ปะเจ้าสาวมันก็ต้องเยอะสิเพราะว่าอีเพื่อนเจ้าสาวแต่งหน้ากันสู้ตายขนาดนั้นนี่อย่ามา drop นะคะเหมือน MadamPam ไปแต่งหน้าแม่อย่างเงี้ยเราก็ใช้นี่แป้งขาวมณีเนี่ยทาให้คุณแม่หน้าไม่เหี่ยวไม่ตกร่องด้วยนะคะบางทีเราซื้อใช่ปะพอปุ๊บเนี่ยราคา1,000 กว่าบาท MadamPam คะมีแป้งอะไรที่ถูกกว่าไหมคะนี่เลยค่ะขาวมณีค่ะ 139 บาทหรือ159 บาทเนี่ยไม่แน่ใจเนี่ยไปซื้อมาจากในวัตสันเนี่ยไปซื้อมาใช้เลยเดี๋ยวนี้เลยนะคะพวกเธอคุณภาพใกล้เคียงกันเลยเฮ้ยราคาพันกว่าบาทกับราคา100กว่าบาทได้เลยเหรอคะ MadamPam ได้เลยอันนี้คือของจริงนะคะเรามาใช้ stick อันนี้นะคะเฉดนิดนึงนะคะบางคนเนี่ยจะเอา clean ค่ะแม่จะเอาใสค่ะแม่แต่ไม่ดูเงาหน้านะคะบางทีเนี่ย clean มากก็ไม่ได้เงาหน้าก็ไม่ถึงนะคะเข็มก็ไม่เคยโดนเลยนะคะโดนแต่โคยอย่างเดียว <laughs> มี shading นิดนึงเพราะว่าเวลาเข้าคงเข้าไฟอย่างเงี้ยหน้าเราจะได้ไม่ได้ขาวโพลนแบนเป็นจานดาวเทียมนะคะพี่นาฏนะลูกนะหลายงานแล้วกูเห็นแล้วเจ้าสาวเห็นแม่มึงแล้วจะร้องไห้ถามว่าค่าแต่งหน้ากูเนี่ยแพงกว่าเจ้าสาวอีก <laughs> เฉดไปอย่างนี้นะคะนี่ใช้พับนะคะพับแล้วก็แบบว่ากลับด้านอะไรอย่างเงี้ยแต่งให้เป็นแต่งให้แน่นไว้ก่อนนะคะทุกวันคือวันที่เราพร้อมเสมอถาม MadamPam แต่งหน้าเป็นเจ้าสาวทุกวันเลยเหรอคะใช่ค่ะ <laughs> เพราะอะไรเผื่อผัวขอแต่งงานกูพร้อมเลยกูเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะแต่งหน้าเป็นเจ้าสาวแน่นทุกวันเน้นวิธีการกดนะคะสีเนี่ยมันจะได้อยู่เฉพาะจุดที่เราต้องการหน้า กูเนี่ยจะสวยให้ดูนะคะตอนนี้ก็เป็นหงอคงแล้วนะ <laughs> ใช้พับกดเกลี่ยไปให้เนียนจากสีที่เข้มๆเนี่ยอะกดไปให้เนียนอย่างนี้เราก็จะได้แบบว่าเฮ้ยการ contour ที่แบบ หน้าเล็กเราลงอย่างนี้แล้วใช่ปะเราจะรู้สึกว่าเหนียวหน้าบางคนก็บอกว่าโอ๊ย MadamPam ขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ทาแป้งกันแล้วค่ะพักก่อนนะคะใช้พับเนี่ยกดไปหน้าเราจะได้ไม่หมองไม่คล้ำไม่ดำระหว่างวันขอใช้พับอันใหญ่แล้วกันนะคะพับอันนี้เนี่ยสำหรับแป้งฝุ่นโดยเฉพาะซึ่งแป้งขาวมณีเนี่ยเขาก็มีมาให้แต่มันเล็กเกินไปโบกไปเลยค่ะหน้าไม่มันไม่ง้อแดดนะคะเอ้ยไม่ใช่ไม่ง้อกระดาษซับมันมีส่วนผสมของธนาคาทำให้หน้าไม่เป็นสิวไม่เป็นสิวอุดตันไม่เป็นสิวบนหนังหน้ากดไปเลยให้ทั่วหน้านะคะหน้าคุณก็จะไร้ยางอาย <laughs> ดูดิผ่องปะผ่องแต่ไม่วอกนะคะเพราะบางทีเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยอดนอนเนี่ยน่าจะมันเป็นสังขยานะคะถ้าเกิดว่าทารองพื้นที่เยอะมันก็จะเยิ้มแต่แป้งตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นแป้งขาวมณีเนี่ยหรือคนไปงานเนี่ยที่แต่งหน้าเองเนี่ยถ้าไม่อยากแพ้เจ้าสาวหรือว่าไปงานแต่งผัวเก่ามึงก็ต้องแซบให้ได้อย่างนี้บอกไปเลยเชื่อแม่ดูแป้งขาวมณีทาแล้วหน้าเนียนรูขุมขนเบลอด้วยและที่สำคัญล้างหน้ามาหน้าไม่เป็นสิวจ้ะแล้วหน้าอย่างเงี้ยทั้งวันเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ติดแมสหน้าจะได้ไม่เหนียวนะคะบางคนเนี่ยพอหน้าเหนียวปุ๊บเนี่ยขี้ฝุ่นก็เกาะบางทีแพ้แมสนะคะจริงๆแล้วคือสกปรกแล้วก็ใช้แป้งผิดประเภทนะคะเนียนเลยนี่เจ้าสาวต้องอย่างนี้แล้วใส่ความมันความวาวเนี่ยก็ไปใส่ทีหลังเข้าใจไหมนี่เลยค่ะแป้งขาวมณีนะคะจัดไปเลยสิคะ และความเป็นเจ้าสาวมันก็ต้อง perfect กว่าคนอื่นถูกไหมถ้าไม่ perfect กว่าคนอื่นเนี่ยก็เหมือนกับคนมางานเฉยๆนะคะเรามาใช้แปรง6ชิ้น900 บาทที่ใช้แล้วก็สวยไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพกระเทยชะนีคือสวยจบครบในหนึ่งเดียวเรามาเริ่มจากพู่กันไฮไลท์นะคะเราจะมาใช้แป้งขาวมณีนะคะรุ่น Translucent Loose Powder เนี่ยซึ่งเป็น Loose Powder เลยนะคะ Loose Powder แปลว่าอะไร จำไม่ได้นะคะเรามาใช้แป้งเนี่ยแตะไปที่ใต้ดวงตาเพราะอะไรเดี๋ยวอายแชโดว์เลอะเทอะใต้ดวงตานะคะง่ามจมูกด้วยนะคะเดี๋ยวแป้งตกร่องผู้หญิงที่อายุมากหรือว่าเป็นแบบว่าเด็กก็แล้วแต่เนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยไม่เกิดอาการแพ้อย่างแน่นอนนะคะนี่ปัดไปเลยค่ะเอาความมันใต้ตาออกไปนะคะบางทีเนี่ยแต่งหน้าปุ๊บเนี่ยเป็นผีแพนด้าหน้าเยิ้มหน้าเป็นสังขยาแล้วพอทาเสร็จปุ๊บพอแป้งเซ็ตตัวปุ๊บเนี่ย เป็นคนสวยเลยนะคะแล้วก็เป็นคนหน้าด้านหน้า matte และยังอาย <laughs> เห็นไหมสวยแป้งขาวมณีล้วนๆกดกดกดไปนะคะใครหน้ามันมากๆก็กดไป เดี๋ยวรอแป้งเซ็ตตัวนะน่าจะสวยฉ่ำเลยมึงเอ้ยขาวมณีช่วยได้หน้ามันไม่งอสักมันจ้ะ ต่อไปเราจะมาใช้ shading จริงๆเนี่ยมันเป็นอายแชโดว์ฝุ่นเขียนคิ้วนะคะเรามาใช้สีน้ำตาลอ่อนปัด shading ไปเบาๆนะคะก่อนอื่นเนี่ยต้อง shading ก่อนบางทีเนี่ยกูแต่งหน้าอยู่ดีๆเนี่ยญาติก็ขี้เสือกเดินเข้ามาปุ๊บว้ายทำไมหน้าขาวซีดขนาดนั้นอีเจ้าสาวก็ใจหายไปเลยค่ะพี่ค่ะขอกระจกค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครมา นี่ สมาชิกใหม่ของบ้านทรายทองนะคะน้องซูชิค่ะกูต้องรีบปัดแก้มก่อนนะคะก่อนที่ญาติปากหมาจะมาทักนี่ปัดไปนะคะให้ทั่วหน้านะคะแต่ตั้งแต่เป็น MadamPam เนี่ยไม่มีใครกล้าทักเลยค่ะ <laughs> สัตว์คงเคยดูกูสิ ปัดไปให้กรอบหน้าอย่างนี้พอปัดกรอบหน้าอย่างนี้นะเจ้าสาวนะคะไม่ต้องกลัวเข้มนะคะเพราะอะไรคะแต่งไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเอง ไล่ดั้งค่ะลากมาตั้งแต่หัวคิ้วเลยค่ะบางทีเนี่ยมีแต่รูจมูก2รูไว้หายใจก็ไม่ใช่เรื่องไฟในงานเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแรงนะคะบางทีเนี่ยเห็นคลีนๆใสๆอย่างเงี้ยเจ้าสาวเขาจมูกโด่งนะคะเขาถึงโบท็อกแล้วเขาหน้าเล็กนะคะแต่บางคนเนี่ยทุนมาน้อยเราก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าสาวคนไหนสวยแล้วกูแต่งบางๆก็สวยอย่างเงี้ยกูก็บางให้ได้นะคะบางทีเนี่ยเจ้าสาวบางทีถามว่า MadamPam คะไม่เอาหัวโตนะคะน้องคะแต่น้องน้ำหนักเนี่ยเกือบเท่า MadamPam เลยนะคะถ้าเกิดว่า MadamPam เนี่ยไม่ยีผมให้น้องเนี่ยน้องก็จะกลายเป็นนกเพนกวินนะคะเพราะอะไรคะหัวเล็กๆตัวใหญ่ๆอะค่ะมึงอยากเป็นนกเพนกวินไหมคะเดี๋ยวเขาคิดว่าไม่ได้มางานแต่งนะคะมาสวนสัตว์ดุสิต <laughs> ฝากไปถึงเพื่อนๆด้วยนะคะที่ทักกันมานะคะสงสารเจ้าสาวนะคะกระเทยทั้งหลายบอกโอ้ยผมใหญ่มากไม่สวยเลย เขาอยู่ในงานเขาปังนะจ๊ะรูปนี้จะอยู่ที่บ้านมึงตลอดไปไฟไหม้บ้านเหรอ รูปมึงก็ไม่ไหม้ <laughs> ถามว่าอะไรดับเพลิงมาทัน <laughs> เฉดไปเลยค่ะเห็นไหมแล้วหน้าเราก็จะเรียวยาวขึ้นมาโอ้ยเป๊ะเวอร์แต่พอดูด้านข้างอีสัตว์จมูกแมบเหมือนเดิม <laughs> และเมื่อเราทำงานเราจะทำงานได้ไม่สะดวกเท่าไหร่หรอกค่ะดูข้างหลัง ถงตังทำอะไรอีกล่ะคะจะพังฉากแม่อีกแล้วใช่ไหมอ่ะไอ้แสบนะคะเราพูดถึงญาติปากร้ายก่อนโอ๊ยทำไมหน้าซีดจังเลยทำไมหน้าเธอไม่สวยเลยอ่ะเนี่ยทำไมซีดจังเลยอ่ะมึงปัดแก้ไปเลยก่อนค่ะสีส้มอมผู้ชายอ่ะปัดไปนัวๆนะคะน่าจะได้ไม่ซีดเพราะว่าถ้าเจ้าสาวเนี่ยไม่ทาอะไรเลยแล้วก็คิดว่าสวยเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วนะคะโอ๊ยสวยมากสวยมากเนี่ยกูก็เลยต้องถ่ายรูปไว้แบ็กเมย์เจ้าสาวนะคะอ่ะปัดไปค่ะและที่สำคัญนะคะแป้ง translucent นะคะของขาวมณีเนี่ย loose powder เนี่ยทาแล้วติดจ้ะสีติดทนทั้งหน้า สีทนได้จ้ะราคา100 กว่าบาทฉันก็สวยได้เอาปัดไปก่อนค่ะไม่ต้องรออ่อนนะจ๊ะปัดแล้วสีติดทนเลยซึ่งใช้เครื่องสำอางถูกเนี่ยตลับ100 กว่าบาทก็สวยได้อ่ะใช้สีชมพูปัดทับไปที่พวงแก้มอ่ะวันนี้จะแต่งแบบว่าโทนชมพูชมพูนะคะจะมาใช้นะคะดินสอเขียนคิ้วต้องรีบเขียนคิ้วก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เขียนคิ้วเนี่ยเดี๋ยวญาติปากหมาจะบอกว่าคิ้วหายไปไหน รำคาญนะคะอ่ะเรามาใช้ดินสอเขียนคิ้วอันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะคะอันละ100 กว่าบาทนะคะอ่ะเรามาเขียนใต้โครงคิ้วนะคะขอคิ้วเนี่ยชัดหน่อย แต่เราจะไม่ใช้สีดำนะคะเพราะว่าถ้าสีดำเลยเนี่ยเจ้าสาวจะดูหน้าดุนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยให้ใช้สีน้ำตาลออกแบบ dark dark นิดนึงนะคะหรือว่าจะเป็น dark chocolate นะคะหัวคิ้วก็ออกแบบว่าน้ำตาลแดงระเรื่อระเรื่อนิดนึงอ่ะปัดไปอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีคิ้วนะคะสำหรับใครที่มีคิ้วก็เป็นบุญของมึงนะคะแต่บางทีก็โดนช่างแกงค่ะตัดหางคิ้วออกเหลือแต่หัวคิ้ว ถ้าเกิดว่าเจ้าสาวคนไหนที่แบบว่าคิ้วตกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ไปให้ร้านเสริมสวยกันให้ที่ออกแบบแนวว่าไว้วางใจได้นะคะไปเลือกเขานิดนึงอ่ะนี่เขียนไปอย่างเงี้ยรีบมีคิ้วก่อนเดี๋ยวอีญาติปากหมามาอีก <laughs> ทำไมหน้าไปอย่างนั้นนะทำไมไม่สวยเลยอ่ะบางทีเจ้าสาวก็อยากจะได้กำลังใจนะคะ <laughs> เรามาใช้นี่ฝุ่นปัดคิ้ว สีน้ำตาลเบรนไปที่หัวคิ้วนะคะแล้วก็ปัดหัวคิ้วให้ฟุ้งหน่อยๆแล้วก็ใช้สีเข้มเนี่ยปัดไปที่หางคิ้ว อย่างนี้แล้ว MadamPam คะถ้าเกิดว่าหนูเขียนคิ้วไม่คมทำยังไงล่ะคะอย่าลืมกันคิ้วนะคะ <laughs> อย่าลืมกันคิ้วนะคะคิ้วไม่คมอย่าลืมกันคิ้วแล้วพอหลังจากนั้นใช่ไหมคะบางทีเนี่ยมันก็จะมีเศษร่วงออกมาพอมีเศษร่วงออกมาเราก็ใช้แป้ง loose powder นะคะของขาวมณีแตะแป้งไป ปัดออกค่ะคิ้วคมสวยเลย เราไม่ต้องการคิ้วคมมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นตัวร้ายนะคะเป็นนางอิจฉาเราต้องไปในลุคของนางเอก อ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอทาตาใช่ปะเราก็ต้องทาตาให้แบบว่าเป๊ะๆปังๆถูกปะถ้าไม่เป๊ะไม่ปังอ่ะจะทำทำไมวันนี้เนี่ยกูจ่ายตังค์เป็นตั้งเท่าไหร่ค่า backdrop 30,000 50,000 100,000บางทีก็ 1,200,000อ่ะเข้าไปทาเข้าไปนะคะเรามาลิปสติกสีชมพูเนี่ยทาไปที่เปลือกตาเป็นสีชมพู nude nude นะคะ nude nude เบาๆทาไปจริงๆเนี่ยเราอยากจะให้ทาสีทองนั่นแหละแต่เราให้ทาสีนูดก่อนเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยตาเนี่ยหมองคล้ำดำยิ่งกว่าขาหนีบอีกอีดอกเพื่อนเจ้าสาวทั้งวันทั้งคืนน่ะชีวิตนี้มึงไม่เคยคุยกันเลยใช่ไหมพอมางานแต่งงานปุ๊บเนี่ยอีดอกชวนเจ้าสาวคุยทั้งคืนอีสัตว์ทำงานไหมไม่ทำชวนกินข้าวชวนเลี้ยงข้าวกินเลี้ยงข้าวเสร็จปุ๊บไปกินข้าวต่ออ๋อแนะนำเจ้าบ่าวอีกโอ้อีสัตว์เป็นไงล่ะสรุปเช้าแล้ว กระเทยมาตี 5แล้วเจ้าสาวบอกว่าเพิ่งได้นอนชั่วโมงเดียวเองค่ะแล้วมึงทำอะไรอยู่อ๋อคุยกับเพื่อนค่ะ <laughs> คุยกับเพื่อนเจ๊ไม่ได้ทาอย่างนี้ไปตาจะได้ไม่หมองไม่คล้ำไม่ดำนะคะอ่ะตาล่างด้วยตาล่างด้วย เราก็จะได้ความหวานนะคะบางทีเนี่ยเขาบอกว่าสไตล์MadamPam แต่งแล้วดูโบราณอ้าวตอนนี้ก็กลับมาฮิตแล้วนะจ๊ะสาวเกาหลีเนี่ยมาใช้ความโบราณกันแล้วนะคะยุค 80 ยุค 90 เนี่ยล้ำกันแล้วยุคMadamPam กลับมาแล้วค่ะ <laughs> แล้วมือใหม่หัดแต่งมันจะชอบเลอะเทอะใช่ปะเอาแป้งนะคะ translucent นะคะอ่ะแตะไป แล้วโปะโปะโปะใต้ตาเพื่อกันมันเลอะเทอะอ่ะทาไปหนาๆเยอะๆเนี่ยแป้งขาวมณีตัวนี้เนี่ยคือเลิศนะคะรุ่นนี้เนี่ยอาจจะมีความเย็นทำให้แสบตาได้เล็กน้อยถึงปานกลางMadamPam เลยแค่ว่าแนะนำว่าทาไปปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่รุ่นนี้เนี่ยสำหรับแต่งหน้าโดยเฉพาะเลยนะคะขาวมณี Loose Powder <laughs> และหลังจากนั้นนะคะใช้อายแชโดว์สีประมาณอย่างนี้ใช้สีทองก่อนเลยนะคะทาไปที่เปลือกตาผสมกับสีส้มทาไปที่เปลือกตาค่ะถามว่าทำไมต้องใช้สีนี้คะอ่ะความหวานมาแล้วนะน้องนะตาเราเนี่ยจะเป็นสีชมพูเลยไม่ได้โทนชมพูแต่ไม่ได้หมายความว่าตามึงจะต้องเป็นสีชมพูเสมอไปนะคะอ่ะดูหวานปะเริ่มหวานนะคะเบาหวานขึ้นตา <laughs> ตาล่างก็ทาให้ฟุ้งนิดนึงแล้วก็ปัดไปด้วยขนน้ำมวยช้างแมมโมดนะคะปัดไปนะคะขนมันจะได้เด้งๆนุ่มๆนะคะบางทีเนี่ยขนทำจากเส้นเอ็นนี่แข็งยิ่งกว่าหมอยอีกนะคะเหมือนกับว่าเอาแปรงขัดส้วมมาทาตานะคะกรุณาซื้อเป็นขนสัตว์แท้นะคะดูปากนะคะขนสัตว์แท้นะคะปัดไปอย่างนี้ค่ะทาไปเลยง่ายๆเบาๆค่ะปัดไปตั้งแต่หัวตายันท้ายตานะคะข้างล่างเข้มข้างบนค่อยๆไล่ให้ฟุ้งนะคะแล้วก็ให้สูงกว่าชั้นพักตาบางทีเนี่ยเจ้าสาวบางคนเนี่ยลืมตามาเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย <laughs> และหลังจากนั้นนะคะการทาตาอย่างนี้เนี่ยอ่ะโอเคถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับใครที่ตาโตนะแต่ถ้าเกิดว่าตาไม่โตอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้นี่อายไลเนอร์แบบเนื้อครีมนะคะทาไปซึ่งเมื่อกี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยพอทาไปเดี๋ยวน้ำตาไหลเดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันเทอะอะไรอย่างงี้เรารองแป้งไว้แล้วไง มันควบคุมความมันนะคะเราก็มาใช้ค่ะเขียนขอบตาไปนะคะให้เขียนเป็น inliner ด้วย บางคนเนี่ยตาเหลือกนะคะก็ทาเป็น inliner ไป อย่านะมึงอย่าให้เพื่อนเจ้าสาวมาแย่งซีนได้นะงานนี้มึงหมดไปตั้งเท่าไหร่ <laughs> บางทีเนี่ยโอ้โหชุดสวยมากรองเท้าสวยมากแต่หน้าเหี้ยมาก <laughs> อย่าให้เกิดกรณีนี้เด็ดขาดนะคะท่านผู้ชมขาบางทีเนี่ยช่างก็แกงทาแป้งซะหน้าเทาเลยนะคะเราก็ไม่อยากจะเบรกหรอกว่าน้องคะหน้าเทานะแต่บางทีมาเห็นปุ๊บจะร้องไห้มาขอแก้หน้ากับกูกูก็บอกไปเลยน้องคะ 5,000 ค่ะพี่เติมให้ใหม่ให้สวยเลยถ้าน้องกล้าจ่ายกูก็กล้าทำ เพราะอะไรอีช่างกลับไปแล้วนะคะทาไปอันนี้ตาล่างนิดนึงตาจะได้ดูกลมๆแบ๊วๆ ปลุกความเป็นรีในตัวคุณ เพราะอะไรคะเจ้าสาวนี่มันต้องสวยมันต้องแซ่บนะเห็นไหมตาดูโตขึ้นเลย เอาแปรงชิ้นเล็กที่อยู่ในเซ็ตเนี่ยแหละค่ะปัดสีน้ำตาลเข้มอีดอกไหนน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มทาไปค่ะทาทับไปมันจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะการติดสกอตเทปเนี่ยมันช่วยทำให้ดูตาเบลก็จริงแต่ตาเราเนี่ยมันต้องคมด้วย นี่ปัดไปอย่างนี้ทาทับไปเลย แล้วพอหลังจากนั้นแตะไปที่ตาล่างด้วยเฉพาะหางตาให้ดูหางตาคมนะคะตาจะได้ดูกลมๆแบ๊วๆสวยๆโง่ๆนะคะไม่โง่ไม่มีผัวหรอก <laughs> สวยแต่โง่นะคะเข้าคอนเซ็ปต์คนสวยแล้วเราก็ blend ทับไปแล้วก็ให้สูงกว่าชั้นพับตาเล็กน้อยถึงปานกลางตาเราจะได้ดูโตขึ้นสวยจะกรีดอายไลเนอร์ก็ได้ที่อยากได้ตาคมกว่านี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าพอใจแล้วเนี่ยแค่นี้พอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ฝุ่นปัดไปค่ะเอาแปรงปัดฝุ่นปัดไป เนี่ยแค่นี้ตาเสร็จแล้ว ดัดขนตาติดขนตาไปเลยจ้าแต่ตัวที่สำคัญที่สุดหน้าหล่อนจะไม่เป็นด่างหน้าจะไม่หมองไม่คล้ำต้องนี่เลยค่ะแป้งขาวมณีเท่านั้นนะคะเห็นไหม MadamPam จะไม่ใช้สีดำในการแต่งแบบว่าตาเลยนอกจากเขียนอายไลเนอร์เพราะว่าการแต่งตาดำมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ดูดุแล้วเราจะมาเน้นสีดำตรงที่อายไลเนอร์และขนตาเท่านั้นเรามาใช้สีส้มอมชมพูนะคะซึ่งเป็นสีส้มส้มอมผู้ชายแล้วกันอะปัดไปที่หางตานิดนึงให้มีความฟุ้งเล็กน้อยถึงปานกลางเราจะได้ดูเป็นสาวขี้อายแต่ถ้ามึงขี้อายในชีวิตจริงมึงจะไม่มีผัว <laughs> เป็น feel แบบว่าอุ๊ยเขินอยู่ตลอดเวลาผู้ชายจับมือปุ๊บอ้าย จับมือปุ๊บอ้าย จับมือปุ๊บอ้ายผู้ชายตบพัว สัตว์ เนียนไปเลยเละไปเลยนะคะ <laughs> ปัดให้ดูเป็นสาวขี้อายนิดนึงอย่างงี้แล้วพอหลังจากนั้นค่ะใช้สีขาวนี่กูสอนเป็นเรื่องเป็นราวเลยคลิปนี้ยาว2 กิโลแล้วเนี่ยใช้พู่กันนะคะแตะสีขาวไปแล้วก็ทาที่หัวตาเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ไม่ต้องทาถึงหัวนมนะคะเพราะว่าอะไรคะเดี๋ยวผู้ชายดูดแล้วจะด่าง <laughs> ลืมไม่ได้หน้าเราจะไม่หยาแน่นอนด้วยแป้งขาวมันนี่อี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 ลองอี นะคะเรามาใช้สีทองนะคะซึ่งเป็นสีที่เป็นเมทัลลิกนะคะเงาเงาแต้มไปที่หัวตานะคะเพราะว่าอะไรคะบางทีเนี่ยถ้ามันเงาเกินมันก็ไม่สวยถูกปะเอาแค่เฉพาะจุดพอนะคะสำหรับคนที่ตาบวมอะไรเงี้ยทาไปเล็กน้อยปานกลางที่เปลือกตา glitter ก็คือแบบว่าเป็นจิ้มจุ่มอย่างนี้นะคะให้มันปีกากๆนิดนึงทาไปที่หัวตาจะได้ดูแบ๊วๆนะคะดูแบบว่าเฮ้ยมีผัวตั้งแต่อายุ18เราต้องโกงอายุนิดนึงเพราะจริงๆแล้ว MadamPam มีผัวตั้งแต่อายุ20 คบกับคุณวิทย์มาแล้ว18ปีนะ เรามาติดขนตายี่ห้อชิชิปิปิอีฮินะคะปลุกความเป็นหรีในตัวคุณค่ะไม่ว่าคุณเป็นใครคุณก็ติดขนตาชิชิได้ติดปุ๊บกะหรี่ปั๊บปลุกความเป็นหรีในตัวคุณค่ะฟุ้งฟิงนิดหนึ่งนะคะถามว่าทำไม MadamPam ชอบใช้ยี่ห้อนี้คะอ๋อเขาให้มาฟรีค่ะ <laughs> แบรนด์นี้เนี่ยเจ๊งไปแล้วยังไม่เจ๊งนะคะ พอดีว่าเจ้าของเนี่ยเขาดอกทองนะคะอยู่เยอรมันค่ะติดไปก่อนค่ะแปะไปเลย1ชั้นแรกนะคะติดไปเลยค่ะอีกคู่หนึ่งค่ะเอาแบบบางนะคะซ้อนไปค่ะแอบไปดูดอลลาร์เมคอัพมาเขาติด2ชั้นกูก็ติด2ชั้นด้วยเผื่อจะสวยขึ้น <laughs> นะคะแต่วันนี้เราใช้เป็นขนตาแบบว่าสีน้ำตาลนะคะติดไปค่ะเดี๋ยวมีคนถามมาว่า MadamPam คะมีการลองแต่งหน้าก่อนงานจริงไหมคะมีก็ได้ถ้ามึงอยากแต่งกูเก็บเท่างานจริงอยากทำอะไรทำได้เลยค่ารถกูก็ไปมาด่าฉันไม่ได้นะว่าฉันขี้เหนียวขี้งกเพราะว่ามีบางคนเนี่ยด่าแพมนะว่าขี้งกทำไมคะคนอื่นเขายังมีการลองแต่งก่อนแต่งหน้าก่อนแต่งงานเลยค่ะก่อนงานจริงอะค่ะเขาไม่เก็บตังค์เลยนะคะมึงก็ไปหาเขาสิมึงจะมาหากูทำไมมึงไปเทียบกับคนอื่นทำไมเก็บตังค์แหมอยากลองของฟรี ถามหน่อยถ้าเป็นหล่อนเนี่ยถ้าเขาทำงานฟรีเนี่ยไม่จ่ายตังค์เนี่ยหล่อนจะไปไหม <laughs> ต้องถามอย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครเชื่อใจ MadamPam เนี่ยเขาก็เห็น MadamPam แล้วเขาก็ไม่กล้าหรอกไม่กล้ามาถามอย่างนี้นะคะลองแต่งได้ค่ะแต่กูเก็บตังค์เท่ากับงานจริงนะคะตอบค่ะตอบปัญหาตอบโจทย์มากแป้งขาวมณีเอาพับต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 บเดี๋ยวลิปมันออกง่าย ใช้ลิปสติกนะคะนี่เนื้อ matte กับพู่กันทายค่ะ และอีเจ้าสาวทั้งหลายที่บอกว่าอ๋อหนูไม่กินข้าวอะค่ะเดี๋ยวชุดคับอะค่ะอีสัตว์กินเพื่อให้ขี้นะคะกินเสร็จแล้วจะได้ขี้ท้องจะได้ไม่อืดระหว่างงานนะคะชุดเจ้าสาวเนี่ยมันใส่ยากถอดยากไม่ว่าจะเป็นงานเช้าหรืองานเย็นเช้าไปอะค่ะกินนมแก้วเดียวพอค่ะ เดี๋ยวขี้แตกกันนะคะ ยิ่งถ้าจัดงานเช้างานเย็นวันเดียวกันเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยนะคะท่านผู้ชมขาเจ้าสาวเนี่ยมันก็ต้องปากติดทนทนอุ้ยMadamPam คะเข้มไปหรือเปล่าอ่ะมึงใช้สีชมพูนูดทาทับ สวยใสปิ๊งว้าววาวเวอร์มากนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวญาติปากหมามาทักแล้วว่าโอ้น้องสวยจังเลยเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บมาถึงปุ๊บ สวยจังเลยเธอสวยจังเลยแต่งหน้าให้พี่หน่อยทุบนะคะ <laughs> เจออีแพมโดนทุบนะคะจะอ่อนจะ clean ได้ค่ะแต่ว่าอย่าให้เบาเกินถ้าเบาเกินก็ไม่รอดนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้นี่ไฮไลท์ทาไปที่สันจมูกนะคะบางทีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนจะสวยทุกคนนะคะเงาเงาเนี่ยแต่งหน้าเบาๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณสวยเป็นทุนเดิมหน้าเล็กเนี่ยก็แต่งได้แต่ถ้าไม่เฉดดง shading เลยเนี่ยไม่รอดดูสินะดู จบนะคะบางทีในญาติบอกโอ้ยเจ้าสาวก็สวยอยู่แล้วแต่งนิดแต่งหน่อยก็สวยสรุปไม่ใช่ฝีมือกูเลยนะคะกูไล่เจ้าสาวไปล้างหน้าอีดอกสวยแค่วันนี้วันเดียวเนี่ยแหละแต่ถ้าอยากนะไม่สังขยานี่เลยค่ะแป้งขาวมณีนะคะขาวยันกีไปเลยค่ะหน้าไม่มันไม่เป็นสิวอย่างแน่นอนแล้วก็มีส่วนผสมของธนาคารทำให้หน้าสดใสเปล่งปลั่งทั้งวันด้วยนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะอันนี้ค่ะ Hair Shadow MadamPam นะคะราคา150 บาทก็ยังแพงกว่าแป้งขาวมณีอยู่ดี <laughs> แป้งขาวมณีคือดีจริงเราจะมาใช้ Hair Shadow MadamPam นะคะ150 บาทค่ะค่าจัดส่ง50 บาททั่วประเทศแต้มหนังหัวไปอย่างนี้ค่ะบางคนเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยก็ไม่ได้ perfect นะคะไม่ได้ไปดึงหนังหัวไม่ได้ไปปลูกผมใช่ไหมมันก็จะผมน้อยๆแล้วพอเวลาอยู่ในงานเนี่ยพอโดนแสงไฟเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดว่ายีผมไม่ดีหรือว่าแสงเข้าไปเนี่ยผมก็จะโบพอโบเสร็จปุ๊บเจ้าสาวก็จะหัวล้านแล้วก็จะทำให้แก่ก่อนวัยหลายงานแล้วกูเจอเนี่ยบางทีเนี่ยแต่งช่างตอนเช้าเขาบอกว่าทำไมไม่มั่นใจเหรอไม่ลองหนังหัวให้เหรออะไรอย่างนี้แบบว่าไม่มี hair shadow ทาให้เหรอคะหน้าหนูใหญ่มากตบกับช่างค่ะ <laughs> ช่างก็แต้มๆให้น้องก็หน่อยเถอะค่ะบางทีในอีดอกไฟลงกลางหัวเนี่ยเงาเถิกเชียวนะคะเจ้าสาวถ้าเป็นไปได้ก็พกไปเองก็ได้นะคะ1ชิ้น150 บาทแค่นั้นเนี่ยแหละค่ะมีสีน้ำตาลกับสีดำ2สีแค่นั้นไม่ต้องถามหาสีอื่นนะคะเพราะถ้าไม่อยากผมเป็นขนมชั้นนะคะนี่ดูหน้าเล็กขึ้นไปเยอะเลยเห็นปะแค่นี้ perfect 150 บาทมีขายอยู่ที่ MadamPam เท่านั้นติดต่อทางแฟนเพจแต่อันนี้เนี่ยตามหากันได้ที่วัดสันหรือร้านอะไรก็แล้วแต่ที่ขายก็ไปหากันเอาเองแล้วกันนะคะเพราะของดีเนี่ยมันมีอยู่จริงอันนี้ดีเหรอก็ดีอันนี้ล่ะดีกว่า <laughs> ขาวมณี ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความขาวความใสและก็ความสวยด้วยการแต่งหน้าเจ้าสาวด้วยตัวเองนะคะเพื่อเจ้าสาวถ้าอยากจะแต่งไปฆ่าเจ้าสาวก็จัดไปเลยสิคะลุคนี้นะคะหวานหวานหวานที่สุดค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้ความขาวแล้วหน้าไม่เป็นสิวสว่างใสแบบนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะแป้งขาวมณีค่ะแป้งที่ MadamPam ใช้แล้วปลื้มมากสวยใสเป๊ะเวอร์นะคะขาวมณีค่ะไปตามหากันได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป และในร้านวัตสันนะคะ นี่แพ็คเป็นอย่างนี้ไปตามหากันได้เลยนะคะ เพราะอะไรคะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ ขาวใสไม่หนา ไม่เหนอะไม่เหนียวและที่สำคัญค่ะ คุมมันกันเหงื่อ เป๊ะเวอร์ทั้งวันแน่นอนค่ะ แป้งขาวมณีค่ะ คนที่มีผัวแล้วก็ใช้ได้ ไม่มีผัวก็ใช้แล้วจะมีผัว เพราะอะไรคะ ดูช่อง MadamPam แล้วจะมีผัวนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ราคาหลักร้อยแต่สวยหลักล้านนะจ๊ะ